ส่วนที่แพร่เอาอีกแล้วคุณผู้ชมครับกำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบแก๊งชนเบียดตบทรัพย์มาอีกแล้วคุณผู้ชมฮะรูปแบบคล้ายเดิมเลยทีนี้เนี่ยผู้เสียหายมาพร้อมกับคุณพ่ออายุ 67 ปีไปแจ้งความที่โรงพักเมืองแพร่ ระบุอย่างนี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนเลนขาล่องหน้าปั๊มปตท.นาจักรที่อำเภอเมืองแพร่ สุดท้ายเสียเงินไป 5,000 โดยเธอเล่าบอกว่าตอนแรกก็ขับรถตามถนนเส้นที่บอกข้างหน้าเป็นรถเก๋งสีขาวเนี่ยไม่ยอมไปซ้ายไปขวาอยู่ตรงกลางน้องไบร์ท
ค่ะ
ทีนี้พอเธอขับเข้าไปใกล้ๆเธอก็จะต้องแซงถูกไหมช่วงจังหวะจะแซงเนี่ยเห็นและมีรถกระบะตามมาระยะประชั้นชิด และรถเก๋งก็ไม่ยอมเข้าซ้ายเข้าขวาอยู่ตรงกลางแล้วบีบแตรดังไล่เธอเธอตกใจเหยียบเบรกรถกระบะข้างหลังก็มาชนเหมือนลักษณะทำงานเป็นทีมนี่กระบะคันนี้ แล้วหลังจากนั้นพอเข้าข้างทางกระบะคันนี้ผู้หญิงคนขับเดินลงมาจากรถแต่งตัวดีดูภูมิฐาน บอกว่าทำงานอยู่เป็นผู้จัดการห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเธอจะรีบไปไม่ต้องให้เรื่องถึงตำรวจหรอกจ่ายมาเลย 5,000 ละกัน เธอบอกอย่างนี้จ่ายมาเลย
อืม
5,000 ละกันให้มันจบๆไปไม่ต้องถึงประกันไม่ต้องถึงตำรวจเพราะเธอรีบสุดท้ายคือพ่อเขาก็อายุ 67 แล้วฮะก็อายุมาก จ่ายเงินไปแล้วก็มาเล่าให้ลูกให้หลานฟังแล้วเรื่องมันลักษณะแบบนี้เนี่ยฮะเลยมาแจ้งความ ตำรวจระบุว่าฟังจากที่ผู้เสียหายเล่ามันน่าจะเป็นแก๊งชนแล้วตบทรัพย์นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันเพราะว่าก็ได้เลขทะเบียนอะไรมาเรียบร้อยแล้วอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ก็คงจะได้รู้ความจริงกันวันนี้แหละฮะ
ค่ะอ้าว